สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดของทางช่อง YouTube ย่าอาชิกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ ย่ากล้าท้าเลยนะคะ คนที่ว่าเป็นเสียงย่า เอาคลิปมาดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน แล้วความจริงมันจะเปิดเผย ย่าไม่รู้เรื่อง ย่าไม่เห็น ย่าไม่ได้ไปใกล้ตรงนั้น ย่าให้เงินผู้ใหญ่ ย่า แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเอาไปเปลี่ยนตรงไหน ไม่รู้นะคะ ย่าก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง จะไปเรียกไอ้เสริมได้ไง เพราะว่าย่าไม่เรียกหรอก เพราะเป็นลูกเป็นหลานย่า เพราะคนที่บอกว่าเป็นของอิชิ ย่าก็กล้าท้า ในวันนั้นย่าอยู่ในงาน ย่าไปจริง และทีนี้เขาจะเอายายลงจากบ้าน พระท่านสวดเสร็จแล้ว ย่าก็เลยเตรียมที่จะถือของไปกับเขา ย่าก็เดินหน้าเลย กับคนที่เขาถือรูปอยู่กับลูกสาวของยาย ย่าไปจากบ้านแล้ว ไปตรงนั้นเลย ย่าก็นั่งใกล้กับยายอุ่นอยู่ ย่าก็ไปนั่งตรงนั้น ย่าก็รีบเอาของ เอานู่นเอานี่ เพื่อที่จะเอายายไปส่ง ย่าก็เดินหน้าเลย เรื่องราวที่ว่าน่ะ ย่าไปพูดยืมเงินเล่น ไม่ใช่นะ ย่าก็ขอร้องที่ว่าไม่จริง ย่าขอร้องว่าอย่าเอามาพูดมาปั่นให้เสียหาย เพราะว่ามันไม่ใช่ ต้องมาถามย่าก่อน ถามคนก่อนว่าย่าอยู่ตรงไหน ย่าทำอะไร ย่าจะไปเอาเสียงมาเทียบดูเสียงนั้นกับเสียงย่าคนเดียวกันไหม ฟังก่อนนะคะ ค่อยพูด ถ้าไม่ได้ฟังน่ะ อย่าพูดนะคะ อย่าให้แบบเสียหาย ย่าก็ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนดีเต็มร้อย แต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คือย่าอยู่กับใคร ย่าก็ทำหน้าที่นั้น ย่าไม่ได้พลิกไปพลิกมา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นในเสียงคือใครนะ ผมฟังแป๊บเดียว ผมก็รู้แล้วครับว่าไปอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ความต้องการอยากชนะคนชื่อชัยพล วิภา มันทำให้คนเริ่มหลุดออกจากวงโคจรความจริงออกไปเรื่อยๆ เขาจะล่องลอยไปตามจินตนาการของเขา เขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เขาพูดมีความผิดตามกฎหมายหลายๆเรื่อง ดีนะลุงพลเป็นพระเอก เพราะเขากำลังใส่ร้ายเต็มๆในระบบการกล่าวหาเต็มๆเลยนะ กล่าวหาดูหมิ่นพนักงานทั้งหมด ดูหมิ่นศาลด้วย ผู้หญิงคนนี้นะ ที่มาดามเอาเสียงมา ผมเห็นแล้ว ผมไม่ได้โกรธนะ ผมไม่ได้มีความโกรธ ผมฟังแล้วผมสงสาร อาจจะเป็นเพราะว่าอยากให้ลุงพลถูกกระทำย่ำยี จนจมธรณี เขาจะมีความสุข ลุงพลพลาด พวกนี้เขาจะจุดพลุกินเลี้ยง เคาะต้นไม้ต่างๆ เหมือนเขากำลังมีโชค แต่ตลอดสองปีลุงพลมีความเจริญทางโลกมากกว่าพวกเขา ใครกล่าวหาลุงพล ไม่มีใครเจริญทางโลก เท่ากับลุงพล บางคนยังจนเหมือนเดิม แต่ลุงพลดีกว่าทุกคนที่กล่าวหา อันนี้หมายถึงอะไร ถ้าคุณเชื่อเรื่องกรรม คุณจะต้องเห็นแล้วว่าวิบากกรรม ดีกำลังส่งผลอยู่ ลุงพลมีคนรัก มีคนเมตตา มีคนเอ็นดู นั่นคือวิบากกรรมดีของลุงพล แล้วคนกล่าวหาลุงพลมีใครมีวิบากกรรมดีส่งผลเขาเขาล่ะครับ อยู่ที่ความคิดเขา จะบอกว่าเขากำลังเจริญหรือเสื่อม มีใครเจริญเท่าลุงพลไหม ในการกล่าวหาลุงพลไม่มี
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ชัยชัย Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมก็เลยไปเช็คข้อมูลมา ได้มีการคุยติดต่อ คุยผ่านโทรศัพท์จริง ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนติดต่ออะไรยังไง แต่จำไว้นะครับ เกิดข้อมูลมันเข้าไปสู่ระบบกระบวนการยุติธรรม ทั้งที่ตัวเองบอกว่าไม่เคยขึ้นเขา มันมีจุดหลายประเด็น มันโกหกคนอื่นได้ แต่โกหกทั้งโลกไม่ได้ ถ้าเขาไม่เคยขึ้นเขา เขาจะรู้ตำแหน่ง รู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆได้ยังไง มีอะไรอยู่จุดไหน มันแปลกนะ แต่ที่ผมได้ยินมาล่าสุด มันแดง มันปังกว่านี้อีก เขาบอกว่าเขาไม่เคยขึ้น แต่ที่ผมรู้มาน่ะบอกว่า มีการติดต่อพูดคุย และมีการตอบรับมาจากคนคนหนึ่ง คนคนนั้นมีการตอบรับมาว่า ตอนนี้เขาอยู่บนเขา เขาบอกไม่เคย ขึ้นแต่การติดต่อพูดคุยบอกว่าเขาอยู่บนเขา มันไม่เรื่องเล่นๆนะ ที่การที่คุณจะมากลับกรอกเขามีหลักฐานอะไรไหมมี ถึงคุณจะเปลี่ยนเบอร์ยังไง เบอร์ที่คุณเคยใช้ก็ยังอยู่ในระบบของเครือข่ายที่คุณเคยเปิด มีการ list ข้อมูลไว้ไหม เขา list ไว้ได้ เขาขออนุญาต list ข้อมูลเหตุการณ์ที่ติดต่อในวันนั้นได้ อย่าเพิ่งดีใจไปว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ เขาดำเนินการแบบเงียบๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ให้ระวัง อย่าเพิ่งตื่นเต้นทำอะไรไม่ได้ ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้หลายๆคนฟังรายละเอียด ผมบอกเสมอว่าเขาทำงานกันแบบไม่ต้องเปิดเผย ให้คนรู้ หรือเห็นมาก เขาซุ่มทำกันแบบเงียบ เก็บข้อมูล แบบเงียบๆ คนบริสุทธิ์ยังไงก็เป็นคนบริสุทธิ์ คนที่กระทำความผิดหรือใคร ก็ทำก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกฎหมาย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ แชร์ให้ถึงพ่อผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่ เรียกแม่ผู้ใหญ่เขามาฟัง เรียกพ่อผู้ใหญ่เข้ามาฟัง ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย ไม่ต้องออกมาไลฟ์สดแก้ตัวหรืออธิบายความใดๆ ง่ายมาก สยบกระแสดราม่าง่ายมาก ก่อนอื่นพี่น้องประชาชนต้องกลับไปที่ต้นเหตุก่อน ที่ไปที่มาของคลิป ที่ไปที่มาของการถูกกล่าวหา ต่างๆนานาก่อน ซึ่งในสังคมไทยเนี่ย เรื่องการเล่นไฮโล การเล่นไพ่เป็นเรื่องปกติ แต่มันผิดวิสัยนิดนึงตรงที่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้มันมีกันทุกหมู่บ้าน เวลามีงานศพ ผู้ใหญ่ก็นั่งเฝ้าศพ ไม่รู้จะทำอะไร เขย่าสักหน่อยเป็นเรื่องปกติ เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในจุดนี้ เรื่องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นิ่มเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายชัยพล ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่โดยเด็ดขาด ถูกไหม แต่คนบางกลุ่ม บางจำพวก มันว่างจัด มันไม่มีอะไรทำ จะมาบิดเบือน การโน้มน้าว ให้ออกจากจุดต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถดึงใจของ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตามจับมาดามลาเต้ การทะเลาะกันของยูทูบเบอร์ทุกเรื่องมันไม่ได้มีผลอะไรกับตรงนี้เลย ผมย้ำนะว่าเหตุการณ์ในคลิปต้องไปดูว่าเมื่อไหร่ ให้เอาปัจจุบันด้วย มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะมันอยู่ในสังคณาญาติ แต่ถามว่ามันเสียรูปลักษณ์บุคลิกแค่นั้นเอง ไม่ดีมีอะไรมากมายเลย ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ฝากฝากไปถึงพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ ไม่ต้องออกมาอธิบายอะไรปล่อยให้เขาเล่นกันไป สบายๆ เรื่องมันผ่านมาแล้ว คุณไม่ใช่พวกเจาะเวลาหาอดีต